วันนี้ที่ห้องประชุมสลากกินแบ่งรัฐบาลตึกกัลยาณิวัฒนาโรงพยาบาลสงฆ์มูลนิธิโรคไตแห่งประเทศไทยร่วมกับมูลนิธิสมาคมและองค์กรในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์จัดพิธีบำเพ็ญกุศลถวายแด่สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์เนื่องในวันคล้ายวันประสูติปีที่ 101 เพื่อน้อมรำลึกถึงพระกรุณาธิคุณโดยจะนำปัจจัยที่ผู้มีจิตศรัทธาบริจาคมอบให้โรงพยาบาลวัดจันทร์เฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา อำเภอกัลยาณิวัฒนา จังหวัดเชียงใหม่ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ประสูติเมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม 2466 ณ กรุงลอนดอน สหราชอาณาจักร เป็นพระธิดาพระองค์แรกในสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกและสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ทรงเป็นพระโสธรเชษฐภคินีในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 8 และรัชกาลที่ 9 และทรงเป็นสมเด็จพระปิตุจฉาในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ทรงบำเพ็ญพระกรณียกิจมากมายแก่ประเทศชาติเพื่อแบ่งเบาพระราชภาระของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ทรงเป็นองค์อุปถัมภ์โครงการต่างๆหลายร้อยโครงการทางด้านการศึกษาการสังคมสงเคราะห์การแพทย์และการสาธารณสุขการต่างประเทศการศาสนาและอื่นๆจึงทรงเป็นที่รักเทิดทูนของปวงชนชาวไทยทั่วไป กับทั้งยังมีพระปรีชาสามารถด้านการเขียนด้านการกีฬาและด้านการถ่ายภาพอย่างยิ่ง ในปี 2566 วาระครบ 100 ปีประสูติองค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโกได้ประกาศยกย่องพระเกียรติคุณทรงเป็นบุคคลสำคัญของโลกผู้มีผลงานดีเด่นด้านการศึกษาด้านวิทยาศาสตร์พื้นฐานและคณิตศาสตร์และด้านวัฒนธรรม และที่วัดป่าสิริวัฒนวิสุทธิ์ในสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์อำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์มีพิธีบำเพ็ญกุศลถวายแด่สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์เนื่องในโอกาสครบรอบวันคล้ายวันประสูติปีที่ 101 โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานผ้าไตรเพื่อเชิญไปถวายพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ที่เจริญพระพุทธมนต์และพระสงฆ์ที่รับทักษิณานุปทาน ทั้งนี้เพื่อสำนึกในพระกรุณาธิคุณที่ทรงรับวัดป่าสิริวัฒนวิสุทธิ์เป็นวัดในพระองค์เมื่อวันที่ 12 มิถุนายน 2550 พร้อมกันนี้ได้มีพิธีถวายผ้าป่ามหากุศลที่จัดขึ้นเพื่อนำปัจจัยจัดสร้างกระบอกเทียนชัยจำนวน 12 ชุดเท่าปีนักษัตริย์เพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 72 พรรษา 28 กรกฎาคม 2567 รวมทั้งถวายเป็นพระกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์เนื่องในโอกาสครบรอบวันคล้ายวันประสูติปีนี้ สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสไว้โดยชอบเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันฉัตรมงคลวันที่ 4 พฤษภาคม 2567 ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญระหว่างวันที่ 1-7 พฤษภาคม 2567 ทางนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store จบข่าวในพระราชสำนักดิฉันดาราการทองลิ่มสวัสดีค่ะ